สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันแบบนี้เช่นเคยค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้อยู่กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักในวันนี้ค่ะเป็นประเด็นที่สังคมนั้นกำลังจับตามองแล้วก็รวมไปถึงเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะคะที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์บางคนนี้นะคะหรือว่าคนหลายๆคนก็ใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะแต่งเติมเสริมแต่งเพิ่มเติมมาให้มีความสมบูรณ์แบบตามความต้องการมากที่สุดแต่ว่าเราจะทำอย่างไรคะเพื่อที่จะไม่ให้โดนหลอกจากบรรดาผู้รับเหมาก่อสร้างรวมไปถึงการทิ้งงานการที่ตกแต่งเสริมเข้ามาไม่ตรงตามที่เราต้องการดีนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีเรื่องร้องเรียนผ่านไปยังสคบเป็นจำนวนมากวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกฎหมายค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยที่กำลังจะออกมาเพื่อที่จะมาคุมเข้มเกี่ยวกับเรื่องราวของสัญญาการจ้างในการสร้างแล้วก็ต่อเติมบ้านรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับแขกรับเชิญของเรานะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกับทางกระทรวงสาธารณสุขกันก่อนเชิญชมค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข การบริโภคเกินความจำเป็นตามใจปากชอบกินอาหารที่มีน้ำตาลแป้งและไขมันสูงนิยมอาหารทอดอาหารจานด่วนน้ำอัดลมขนมหวานก่อให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนภาวะอ้วนลงพุงจะมีไขมันสะสมในช่องท้องยิ่งรอบพุงมากไขมันก็ยิ่งสะสมมากขึ้นเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆเช่นน้ำตาลและไขมันในเลือดสูงโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองเอวที่เพิ่มขึ้นทุกๆ5เซนติเมตรจะมีโอกาสเกิดโรคเบาหวาน 3-5 เท่าดังนั้นยิ่งพุงใหญ่เท่าไหร่ยิ่งตายเร็วเท่านั้นโรคอ้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่อรู้ตัวว่าอ้วนควรรีบลดการลดน้ำหนักได้เพียง10%ของน้ำหนักตัวจะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆได้ถึง20%สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ www.bangkokvoice.com